สถาบันคชบาลช้างแห่งชาติจังหวัดลำปางได้นำทีมสัตวแพทย์ไปลงพื้นที่ไปตรวจสุขภาพช้างที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาเป็นการยกระดับมาตรฐานการดูแลและอนุรักษ์ช้างไทยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี ทีมสัตวแพทย์จากสถาบันคชบาลช้างแห่งชาติจังหวัดลำปางในพระอุปถัมภ์เดินทางมาตรวจสุขภาพช้างอย่างละเอียดนะคะมีเจ้าหน้าที่กว่า 10-15 คนมาร่วมตรวจร่างกายสุ่มเก็บตัวอย่างเลือดและบันทึกข้อมูลด้านสุขภาพพร้อมทั้งมอบเวชภัณฑ์เพื่อใช้ดูแลช้างอย่างครบวงจร นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาเปิดเผยว่าสวนนงนุชให้ความสำคัญกับช้างเป็นอย่างยิ่งเพราะช้างไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่ว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองทุกเชือกได้รับการดูแลเหมือนคนในครอบครัวทั้งเรื่องอาหารการตรวจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ช้างมีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขการตรวจสุขภาพครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือสำคัญที่ยืนยันได้ว่าสวนนงนุชปฏิบัติตามหลักวิชาการและมาตรฐานสากลการตรวจสุขภาพดังกล่าวยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสัตวแพทยศาสตร์สัญจรสำรวจและเฝ้าระวังลูกช้างรวมทั้งจัดทำฐานข้อมูลประชากรช้างไทยที่มีเป้าหมายเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการดูแลช้างไทยในระยะยาวเพื่อให้ช้างมีสุขภาพดีและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม ขณะเดียวกันปางช้างสวนนงนุชพัทยายังเป็นสถานประกอบการแห่งแรกของไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติซึ่งก็ตอกย้ำนะคะถึงความมุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์และดูแลช้างไทยให้อยู่คู่ชาติอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเรามองช้างเนี่ยเหมือนกับเป็น ลูกหลานเราคนหนึ่ง เราดูแลเขาตลอดและเราก็ ต้องให้คอยทางหมอมาดูแลเราเหมือนกับคนแหละครับต้องคอยตรวจร่างกายอยู่ตลอดจะได้แข็งแรง และได้มีอายุยืนยาวอยู่กับสวนเราครับมองว่าเหมือนกับคนทั่วไป ที่จะต้องไปหาหมอไปคอยเช็คร่างกายตัวเอง ว่ามีโรคอะไรแทรกไหม จะมีอะไรที่ควรจะต้องดูแลรักษา ผมมองเหมือนเป็นคนคนหนึ่งในครอบครัวของเราอะครับ